สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในช่อง KD Chonburi นะคะ ในวันนี้นะคะก็จะพามาดูนะคะ สิบสอง ล้อ Hino Series เจ็ดร้อย นะคะ พร้อมกระบะท้ายลาดนะคะ หรือกระบะหางปลานะคะ พร้อมติดตั้งเครนใหม่ของ Tadano นะคะ ห้าตันห้าปอกนะคะสำหรับเครนตัวนี้นะ ตัวรถนะคะจะเป็นการบิ้วใหม่นะคะ กระบะก็จะต่อให้ใหม่หนึ่งลูกนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งสเปคของกระบะได้เลยนะคะ ว่าต้องการความยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ตัวความกว้างเนี่ยมันจะ fix มานะคะ อยู่ที่สองเมตรห้าสิบห้าเซนนะคะ ตามกฎหมายของขนส่งนะคะ เราก็จะต่อมาให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะ อยากจะได้สะพานไฮดรอลิกด้านหลังนะคะ แจ้งได้หรือไม่เอาก็ทำได้นะคะ แจ้งได้เลยว่าต้องการแบบไหนนะคะ ตัวรถบิ้วใหม่เราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้นะคะ พร้อมยางใหม่ สิบสาม เส้นนะคะ แล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยก็จะสามารถแจ้งได้นะคะ ว่าต้องการเป็นถังน้ำมันใหม่นะคะ หรือถังน้ำมันเหล็กเดิมติดรถมานะคะน็อตล้อจะเป็นสิบตัวนะคะคันนี้จะเป็นน็อตล้อสิบตัวของแท้นะคะ ติดรถนะคะ บิ้วใหม่เนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกสีหัวได้นะคะ ว่าต้องการสีอะไรนะ แล้วก็ตัวหน้ากากชุบโครเมียมด้านหน้านะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการหรือไม่ต้องการนะคะ อยากได้เป็นแบบ สีพื้นอย่างเดียวเลยก็แจ้งได้นะคะ ภายในนะคะ เราก็จะหุ้มเบาะให้ใหม่นะคะเบาะคนขับเบาะคนนั่งเบาะหลังนะคะทำความสะอาดเพดานอะไรให้นะคะ แล้วก็เช็คระบบไฟระบบแอร์ให้พร้อมนะคะ พร้อมติดวิทยุเทป ซี ดี ให้นะคะคันนี้นะคะจะเป็นระบบเกียร์ แซด เอฟ สิบหก เกียร์นะคะ จะเป็น แปด เกียร์ low แปด เกียร์ high นะคะ มีดีดหัวเกียร์เพื่อเปลี่ยนห้องเกียร์เป็น low high ตรงนี้นะ ใช้งานไม่เป็นนะคะ ก็เข้ามาสอบถามกับช่างเบื้องต้นได้เลยนะคะ